สวัสดีค่ะพบกับช่อง Love เด็กขยันอีกแล้วนะคะที่เรามานั่งข้างๆน้องชาหนุ่มเนี่ยรู้ไหมนะเราจะมาทำอะไรให้ทุกคนรู้ว่า
การให้อาหารน้องปอมเปอเรเนียนหรือว่าน้องชานมนะคะ
ใช่ค่ะ
มันต้องให้อย่างไร ให้เวลากี่มื้อแล้วให้กี่ช้อน
ใช่ค่ะ
วันนี้ Love เด็กขยันจะมาสอนความรู้คนที่เลี้ยงปอมเปอเรเนียนนะคะ มาค่ะ
นี่ค่ะ
เราใช้อะไรคะ
เราใช้ตัวนี้ค่ะ
รอยัลชานินนะคะ สูตร Puppy Mini ค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็
นี่
มีอาหารสูงนะคะ เชิญนมก็เลยรูปร่างขนสวยแบบนี้นะคะ ทุกคน มาดูซิว่าต้องใช้ยังไง ถ้าอายุ 2-3 เดือนนะคะ ต้องให้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ
ใช่
2 ช้อนโต๊ะ วันละเช้ากับเย็นนะคะ กลางวันไม่ต้องให้นะคะ เช้าก็ให้ประมาณ 9 โมง แล้วตอนนี้ 4 โมงคาบเย็น ก็ให้น้อง 4 โมงนะคะ นี่
ให้4 โมง
ให้วันละ 2 ช้อน
โต๊ะ
โอเคค่ะ ไปทำมาเลย
เราใช้
ถ้าทุกคนสามารถผสมซีซ่าได้นะคะ แต่เราไม่ผสมนะคะ เพราะน้องจะขี้เหลวนะคะ แต่ขี้เหลวก็ไม่มากนะคะ เรียกว่าสิค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าขี้เหลวค่ะ
นี่ค่ะ นี่เราใช้ตัวนี้
นี่ค่ะ สุดอะไรเนี่ยถ่ายให้คนดูก่อน นี่ค่ะ
ดูกัน
อายุ 2-3 เดือน ให้เวลานี่ มื้อละ 2 ช้อนโต๊ะ แต่ 4-7 เดือนให้วันละ
มันผิด
3 ช้อนโต๊ะ
เดี๋ยว
8 เดือนขึ้นไปก็ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ
คุณตากล้องคะ
คะ
นี่นะคะ ดูรูปภาพก่อนค่ะ มันเหมือนรูปภาพอันที่2เลยนะคะ
ใช่เหมือนมาก มาดิเราไปตอนที่เตรียมอุปกรณ์เสร็จเลย ไป วางรอ Love เด็กขยันเตรียมอุปกรณ์นะคะทุกคน ตอนนี้น้องเชอร์โนมก็นั่งรอมองว่าพี่ทำอะไรอยู่คะ
ทุกคนคะเสร็จแล้วค่ะ
เมื่อไหร่หนูจะได้กินข้าวหนูหิวไส้จะแตกเลยไหมคะ ให้นั่งรอความหิวโหย หิวโหยมาก พี่แพรคะ ค่าอาหารหนูเหรอคะ อาหารหนูอยู่ไหนแล้วคะ
เดี๋ยวพี่เตรียมให้
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเราดีกว่า
มาทุกคน
ไป
นี่นะคะอุปกรณ์ของเราก็จะมีช้อนโต๊ะ1,000ถ้วยของน้องหมา
หรือว่าใช้ชามที่เรากินข้าวก็ได้ค่ะ
ใช่ถ้าใครยังไม่มีนะคะแล้วมันก็จะแยกส่วนออกมาแบบนี้แล้วก็อย่างที่เราบอกไปเลยเราต้องใช้อาหารน้อง
รอยัลชานินนะคะ สูตร Puppy Mini ค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี แล้วก็ทำให้ขนสวยมีอาหารสูงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อในร้านต่างๆ
เรามาเริ่มกันเลย
ร้านมินิมาร์ท
ลมบอก
โลตัส
พัดลมเย็นๆอยากนอน
ได้หมดค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นมีหมดเลยค่ะ ซื้อได้นะคะมาวิธีทำเอาคืออะไรคะ
วิธีทำเราต้องแยกออกมาจากถ้วยนี้ก่อนนะคะแบบนี้
จะทำ ทำอะไรกัน
ค่ะ
แล้วก็แกะอันนี้ออกมาเลยค่ะ
เรามีบอกนะคะว่าถ้าน้องฟันเล็กเกินไปเราสามารถเอาไปแช่น้ำเปล่าหรือน้ำเย็นก็ได้ค่ะแช่ประมาณ15นาทีเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำออกแค่นี้ก็ให้น้องกินได้นะคะประมาณ 1-2 เดือนน่าจะแบบแช่น้ำให้นิ่มๆแต่น้องชานมอายุ3 เดือนแล้วก็เลยกินได้ค่ะ
ถ้าใครอยากผสมซีซ่าก็ผสมได้กับอาหารเม็ดแห้งนะคะแต่เราไม่ผสมเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาอื้อเหลว
น้องอือเละ อือเละ
อื้อเละ
แล้วก็คือเหลวอะเดี๋ยวไม่เหลวมากค่ะ
เราก็ตัก2 ช้อนโต๊ะ1เยอะเกิน นะ
ให้เต็มช้อนประมาณนี้นะคะใส่ไปเลย
ใส่ลงไปเราต้องแยกออกจากกันนะคะไม่งั้นมันจะร่วง
1
แล้วมันทำให้ของเหม็น
2จ้า เยเลยเหรอ
ในร้านมีซีซ่า
ถ้ามันน้อยเกินก็สามารถตักเพิ่มอีกครึ่งช้อนได้นะน้อยไหม
ให้น้องหมด
ไม่ไปไหม
ไม่น้อยค่ะพอดีอ่ะ2ช้อนโต๊ะน้อง
ซ่าให้น้องหมดเลยนะ
2 ช้อนโต๊ะแล้ว
ค่ะถ้าน้องหยุดกินแล้วสามารถเข้าไปป้อนน้องได้นะคะเพราะว่าปกติ น้องไม่ค่อยกินเลยน้องกินครึ่งนึงเลยอีกครึ่งหนึ่งให้ Love เด็กขยันป้อนค่ะ
น้องคอจะง่วงแล้ว
ไป
อ่ะ
เดี๋ยว
สมซีซ่าไหมคะคุณยาย
ไม่ผสมดีกว่า
ผสมได้นะคะเหลืออยู่หน่อย
โอเคไป
ใครอยากผสมก็ผสม
เสิร์ฟอาหารค่ะปิดซิปก่อนเดี๋ยวมัน
ปิดให้ดีนะคะ
อะไรเดี๋ยวมันแห้ง
น้องคอจะง่วงแล้วนะ
แป๊บนึงนะคะเราเด็กขยัน
โอเคเราก็เก็บของให้เรียบร้อยเราไปบอก อ๋อค่ะค่ะ
ไปเสิร์ฟกัน
ไป
เปิดประตูค่ะแล้วหายชนมนั่งแล้วก็ต้องให้ของมือนะคะ
หวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดีนะหวัดดี
เรียกชื่อเขาบอกชนมหวัดดีแบบนี้นะคะ
ชนะหวัดดีชนะหวัดดีเนี่ยชนะหวัดดี ถ้ามันไม่หวัดดีแสดงว่ามันไม่คุ้นเคย
หวัดดีพูด ให้น้องหวัดดีบอกหวัดดีชานมหวัด
ให้น้องหวัดดีก่อน
อ่ะ
ดี
ชนมหวัดดีหวัดดี
หวัดดีหวัดดี เอ้
หวัดดีเลยเก่งมากไปให้เลยเก่งมาก กินเลย
เก่ง
ไปแล้วก็ห้ามสนใจน้องเด็ดขาดนะคะการไม่คาดฝันนะคะชานมไม่ลองกินข้าว
หวัดดี
ต้องป้อนทีละเม็ดนะคะไม่งั้นน้องจะไม่กิน
อ่ะต้องป้อนนะป้อนเลยป้อนอ่ะให้หนึ่ง
เห็นไหมน้องจะกินเห็นไหมคะทุกคนเราสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ
ถ้าชิปเราต้องวางบนมือแบบนี้นะคะถ้าเราหยิบแบบนี้ชิปแบบนี้น้องเขาจะกัดนิ้วเราได้
ใช่
ไม่การหรอกน้องมัน
ยายแพ้โดนชนมกัดจนร้องไห้นะ
ยายป้อนก็ป้อนงั้นแหละน้อง
สวัสดี
เก่ง
เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสอนให้ชานมนั่งกับชานมหมุนแล้วก็ขอมือแล้วก็หมอบนะคะทุกคน
นั่งเร็วนั่ง นั่ง ไอ้ว่าชนะหวัดดี ไม่
เอาให้เขาไปเถอะ
ชนะหวัดดีอาหวัดอาให้ก่อนค่ะ
เพราะว่าบ่อยๆหลายๆครั้งแล้วเขาจะนั่นละเขาเริ่มเดี๋ยวเขาเบื่อ
เอามานี่มาจุ๊บ เดี๋ยวให้น้องเขาคิวเสร็จนี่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 ไงนี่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 
เอาวางกับมือให้น้องเลยน้อง
เราอย่า ฝึกน้องเวลาตอนกินข้าวแล้วแต่ขยันแค่ลอง เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปที่เราทำมา
ถ้าชอบก็แล้วถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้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 งให้ชานมกับ Love เด็กขยันด้วยนะคะ
กดดิ่งปิ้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 งให้ชานม บ๊ายบาย
ถ้าอยากให้เราสอนอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
ทุกคนอย่าลืม นี่อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
รอยัลชานีนค่ะสูตรปั๊ปปี้มินิค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ใยอาหารสูง แล้วก็ทำให้เชอร์นมนะคะ คนสวยรูปงามแล้วก็จะง่วงนะ
คนสวย จะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้ว
ไปค่ะ บ๊ายบาย